ชีวิตจะไม่ก้าวหน้าถ้ายังใช้ภาษาไทยแบบนี้นะ หลายคนเรียนภาษาไทยมาเหมือนผมแหละนะมานีมานะอะไรเหมือนกันนะแต่แปลกไหมครับ คนหลายคนใช้ภาษาที่ฉุดทำให้ตัวเองต่ำลงหรือว่าประสบความสำเร็จช้าลงผมยกตัวอย่างเวลาที่เรานะครับมองความขยันตั้งใจว่าสิ่งเหล่านี้เป็นความทะเยอทะยานคำว่าทะเยอทะยานนะครับมัน มีความลักษณะบางอย่างนะครับในภาษาไทยที่หลายคนมักจะใช้ในแง่ลบเวลาเราพูดว่าทะเยอทะยานมันก็เลยทำให้หลายคนไม่ค่อยมีแรงนะครับแต่ผมใช้คำว่าขยันซึ่งมันต่างกันนะครับจริงๆคำว่าขยันกับทะเยอทะยานเนี่ยมันแทบจะบิดแค่องศาเดียวเลยแต่สิ่งที่แตกต่างกันคือความรู้สึกมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่ดำเนินชีวิตด้วยความรู้สึกถ้าเรามีความสุขเราจะทำสิ่งนั้นบ่อยๆถ้าเรารู้สึกมีความทุกข์เราจะไม่ทำสิ่งนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้คำว่าทะเยอทะยานแบบนี้มันเลยกลัวเวลามีคนบอกว่าเฮ้ยเป็นคนทะเยอทะยานเป็นคำพูดในแง่ลบอ่ะแล้วมันก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยไม่กล้าที่จะขยันผมบอกเลยว่า คำว่าทะเยอทะยานแทบจะไม่ได้อยู่ในพจนานุกรมในหัวผมเลยนะครับอีกคำหนึ่งคือคำว่าโลภผมบอกว่าจริงๆเราไม่ใช่หรอกถ้าความขยันหรือการที่เราต้องการขยายตัวเองออกไปให้ตัวเองเก่งขึ้นเรียกว่าความโลภ คงไม่มีมหาเศรษฐีที่บริจาคเงินเป็นพันๆล้านชื่อว่าบิลเกตแล้วจะไม่มีใครนะบริจาคเงินให้มูลนิธิเป็นแสนล้านนะที่ชื่อว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เด็ดขาดคนเหล่านี้เป็นคนที่ขยันนะครับ พอเขาขยัน เขาก็นำสิ่งที่เขาได้ในรูปของเงินมาบริจาคดังนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้จริงๆแล้วถ้าเราใช้แค่คำว่าขยันไม่ใช้คำว่าโลภเราใช้คำว่าขยายตัวเองออกเพื่อมีอิทธิพลในแง่ดีกับคนอื่นนะครับ แล้วไม่ใช้คำว่าโลภนะครับโอ้โหเราจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตที่สูงขึ้นทางเดียว ให้นึกถึงต้นไม้ต้นไม้เนี่ยมันก็มีแค่โตกับตายอ่ะผมสังเกตเห็นว่าถ้าต้นไม้ไหนเริ่มไม่โตใบเริ่มเหี่ยวมันกำลังจะตายแต่ถ้ามันโตมันจะผลิดอกออกผลมันจะแตกใบใหม่แล้วมันจะสูงขึ้นดังนั้นเลือกเอาครับใครอยากเป็นต้นไม้ที่โตพิมพ์คำว่าเติบโตใครอยากเป็นต้นไม้ที่ตายนะครับก็ให้พิมพ์คำว่าตายได้ครับแล้วจะรู้เลยว่าแค่เราพิมพ์สองคำนี้เติบโตกับคำว่าตายในความรู้สึกของเราอ่ะขนาดเรายังไม่ได้ทำอะไรนะแค่พิมพ์คำคำนี้ในคอมเมนต์จะรู้เลยว่าใครพิมพ์คำว่าเติบโตจะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองมีความหวังใครพิมพ์คำว่าตายจะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองต่ำลงหรือรู้สึกว่าหดหู่ลงทันทีนะครับลองแค่พิมพ์คอมเมนต์ดูครับแค่พิมพ์จะเข้าใจคลิปนี้มากขึ้นนะครับรักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ